สวัสดีค่ะ ฤดูสปริง หรือใบไม้ผลิของอเมริกามาถึงแล้วค่ะ ต้นไม้ ดอกไม้สวยๆ ถูกจัดมาวางขายกันในห้าง ละลานตา ตอนนี้เหมือนบ้านเรามีสองสีเลยค่ะ สีเขียวและสีม่วงเข้ม สวยงามมาก ส่วนเหล่านี้ก็จะเป็นประเภทของพวกบรรดาสาวน้อยต่างๆ ป้าอ้อยก็เรียกไม่ถูกนะคะ ว่าชื่อเขาเรียกกันว่าอะไรกันแน่ และในส่วนนี้คือต้นไม้ประดับในบ้าน ต้นไม่ใหญ่นัก ที่ไทยเราบางต้นเราก็เลี้ยงจนใหญ่โต แต่ที่นี่เขาเลี้ยงกันในบ้าน ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าปกติเราจะทราบว่าออกซิเจนมาจากต้นไม้ กลางคืนมีต้นไม้อยู่ในบ้านไม่ดี แต่คนที่นี่เขาก็ปลูกต้นไม้เหล่านี้ไว้ในบ้าน ให้มันอาศัยอยู่ทั้งวันทั้งคืน ต้นว่านหางจระเข้ก็มีมากมาย สวยงามทั้งสิ้น ส่วนพวกนี้คือต้นค่ะ เขาขายเป็นลำต้น เราสามารถเลือกซื้อไป แล้วเอาไปลงปลูกได้เลยค่ะ หลายชนิดสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ต้นไม้หลายชนิด คุ้นๆนะ เหมือนบ้านเรา แต่หลายๆชนิดเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อน แม้กระทั่งต้นไม้ที่มีใบสวยๆ ที่ตอนนี้คนไทยกำลังนิยมกันนักหนา ก็มีมาวางขายให้เราได้เลือกชม สนนราคาก็ตั้งแต่ประมาณ 4 เหรียญขึ้นไปจนถึง 50-60 เหรียญทีเดียว ดอกไม้หลายประเภทที่รู้ว่าฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว พวกเขาก็เริ่มแบ่งบานกัน ส่งสีสวยๆมาให้ชาวอเมริกันได้ชื่นชม อันนี้เหมือนทนานบ้านเราแต่ไม่ใช่นะ เป็นกระถางใหญ่ที่ใช้ปลูกต้นไม้ ราคาก็เป็นพันทีเดียว เดินชมไปเรื่อยๆ ไม่มีใครเข้ามาถามว่าจะเอาอะไรไหม หรือต้องการแบบไหน เขาปล่อยให้เราได้ชื่นชมตามสบาย ฤดูกาลของดอกลิลลี่แสนสวย ที่ไทยคงแพงมากเลย แต่ที่นี่ก็ไม่รู้สิว่าราคาสักเท่าไหร่ ลืมเช็คราคามา แต่ตอนนี้แหละเป็นช่วงฤดูของลิลลี่ ใครที่ชอบให้ต้นไม้กันก็จะให้ต้นลิลลี่เนี่ยแหละ ใครที่ชอบปลูกก็จะซื้อไปแขวนไปประดับประดาไปปลูกใส่กระถางที่บ้าน ส่วนพวกนี้เป็นประเภทต้นมอสหรือต้นเฟิร์นที่คนซื้อไปเอาไปประดับประดาปลูกรวมกับต้นไม้อื่นในกระถาง ส่วนต้นพวกนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านเต็มไปหมด มันเหมือนต้นหญ้านั่นแหละ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ดอกกุหลาบหลายพันหลายชนิดพากันออกดอกสะพรั่ง หอมชื่นใจ สีสดใส แต่ที่บ้านป้าอ้อยยังไม่ได้เวลา ต้องรออีกสักเดือนสองเดือนค่ะ เขาจะพากันออกดอกบานสะพรั่ง เอ๊ะ เขาชอบความเย็นไม่ใช่เหรอ แต่เขามากันตอนฤดูใบไม้ผลิเนี่ยแหละ ส่วนอันนี้เป็นราคาต้นเล็กๆ 13 เหรียญค่ะ ต้นใหญ่หน่อยก็ 40-50 เหรียญ หรือ 30 เหรียญก็มี ออกดอกกันสวยงาม และเขาออกดอกจริงๆนะ ส่วนนี่ก็คือกระเพราไทยที่เราแสนจะอยากได้ค่ะ สอยมาแล้วต้นเดียว ขอบคุณมากค่ะ ที่มาเดินชมต้นไม้ดอกไม้ด้วยกัน